วันนี้นะครับได้มาอยู่กับ My Mesuan นะครับ
ครับ
ได้ยินว่าน้องกบ My Mesuan เนี่ยอยากยิงปืนนะครับ
ใช่แล้วครับผม
เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับในเรื่องของพื้นฐานนะครับได้ฝึกกันมาเรียบร้อยแล้วครับในการเล็งการลั่นไกการจับถืออะไรต่างๆเหลือแค่ ยิงนะครับเป็นยิงคุ้นเคยเดี๋ยวจะให้กบ My Mesuan ของเรานะครับยิง
ได้แล้วครับผม
ก่อนเลย 10 นัดเป้าระยะ5 เมตรลองดูกันว่าจากที่แนะนำไป จะเป็นยังไงนะครับในการยิงของกบอ่ะใส่เลยกระบอกนี้
ได้เลยครับผม ไป
ต้อง
บรรจุเลย
จัดไปครับผม
สอนนัดนะต้อง
ย้อน
เอาอันนี้ก่อนนะครับผม
โอเคฝั่งนี้เลยยิงจับกลุ่มไปเลย10 นัด ดูกลุ่มของเขานะครับ วางปืนเดี๋ยวไปดูเป้านะครับ ยิงเหมือนโกรธแค้นอะไรใครมา นะครับ
มาดูกันครับผม
กบของเราน่าจะมันโอเคไปมาดูกัน
<laughs> ได้เลยครับผม
ไหนมันเป็นยังไง
เป้า เฮ้ย
โอ้โหเป้า
ดู เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเอาเรื่องนะ
เฮ้ย เอาเรื่องนะครับโอ้โห
กี่นัดนะครับเมื่อกี้กี่นัดนะหมดแม็กเลย
ข
ก็มี
อง My Mesuan ทำได้ขนาดนี้
หลุดออกมา
หลุดมาแค่สี่
สุดยอดแล้ว
หลุดแค่สี่ถือว่าสุดยอด
ยิงแค่นี้ ยังไม่พอ
อ่ะแล้วไงต่อครับ
อยากให้ยิงย้ายเป้าเลย
อ่ะยังไง
ยิงย้ายเป้า
อ่ะ
นี่เป้านี้
บอกกติกาหน่อยบอกกติกาหน่อยย้ายเป้ายังไง
การยิงย้ายเป้านะครับบรรจุซองละ
อ่ะ
15 นัดนะครับ
ซองละ15 นัด
มานะ
2 ซอง
อ่ะ
ให้ยิงเป้าละ2 นัดแล้วก็ย้ายมาฝั่งขวาซ้ายขวาซ้ายขวาโอเค
โอเคครับผม
อยากรู้ว่า skill การย้ายเป้าของเขาจะเทพขนาดไหนนะครับ
ปกติมีแต่ skill ในป่านะครับทุกคน จัดมาครับผม
โอเคจัดมา
ไม่ต้องลำเยอะ
โอเค
อ้าว
เอาเลยแบบปั๊ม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 เลย
ฝั่งนี้เลย
เอากระบอกเริ่มเลยครับผม
โอเคกระบอกเดิมเอาไปครบ
โอเค
อ่ะ
นี่นะครับทุกคน
เอาเลยไม่ต้องลำเยอะ
จัดมาครับผม
อ่ะ
แถมโอเค
วันแรกครั้งแรกนะครับผม
ครั้งแรก
ปืนสั้น ทุกคนมา
มาเจอ
เปลี่ยนซอง
หมดครับผม
อีกหนึ่งซองในกระเป๋ากางเกงเอามาใส่
หนึ่งสองนี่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 
แต่ว่าตอนนี้ลืมใส่เนี่ยมันวิ่งไปหมดเลย
เอาไม่ได้ใส่
โอ้ตายแล้ว
แบบนี้นะโบทาบเขาจะได้คุ้นเคยไงก็คุ้นเคยไง ยิ่งคุ้นเคยไง
มาปุ๊บ
พี่พูดอะไรนะครับ
10 เมตรเหรอ
ยิงแบบเดิมเอาแบบเดิมก่อน
ไปจัดเลย
โอเครอบนี้มีสมาธิขึ้นนะครับผม
เหลือเวลาอีก2 นาทีพอ
ใส่
มา
หมด
อ๋อครับผม
อันนี้คือเหมือนแบบ ไม่ได้ยิงปืนมานาน
ไม่ได้ยิงปืนมานานครับผม
รอบรรจุกระสุน
เอาไงเอากันครับวันนี้
โอเคเป้าไกล นู่นเลย
เข้าใกล้ โอเคครับ
ดูพร้อมลุยเลย
ดูเลยครับผม จัดไป
โอเคนะครับเคลียร์ปืนปลอดภัยเรียบร้อย
เรียบร้อย
รู้สึกยังไง
โอ้
อันนี้
รู้สึกว่า
ยิงปืน ไปออกไปดูเป้ากัน
คุยกันตรงนู้นเลยปะเดี๋ยวหมดเวลากันลาวมา
โอเคหมดเสียงปืนแล้ว
แต่เราต้องมา
มาดูอันนี้อันไกล
ไปยังไง
ครับผม
15 นัด
15 นัด
พอได้นะ
อันนี้มันเข้าหลายที
ได้
อันนี้มันเข้าหลายที
เข้าหลายทีด้วยโอ้
มันเข้าหลายที
ร้อยรู
ใช่ครับผม
มันร้อยรูมันร้อยรู
ร้อยรู โอเค
ใช่ครับผม
โอเค
โอ้โหอันนี้ครั้งแรก
ได้ <laughs> ร่วมงานกันคลิปหน้ากบ
ได้แล้วครับผม
จะพาพี่ไปไหน
ลุยป่า
ลุยป่า
ไปลุยป่า
ลุยป่าแบบ
เข้าป่าอย่างเดียว
โอเค
ลึกลับ จัด
โอเค
ลุยป่าลึกลับ
ไปครับผม ใช่แล้วครับผม
โอเค
ขอขอบคุณนะครับ My Mesuan
ครับผมครับ
นะครับ แล้วก็
โบครับ
แลมโบ้พาลุยนะครับ
ครับผม ครับ
ใช่แล้วผม
ที่มา
มาเยี่ยมมาเยี่ยมคิดถึงกันคิดถึงกัน
อากาศโคตรร้อนแต่
โอเค
มีโอกาสก็ได้มาร่วมช่องด้วยกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับแลมโบ้ My Mesuan ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคร
คัรับ
บ มันจัดครับผม โอ้
มีเรื่อง